ครับสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FC อีกครั้งหนึ่งครับผม <coughs> หลังจาก ออกจากบ้านมาครับกันนี่ ตอนนี้ก็ มานำหาทีมงานแมคโครครับ ป๋าหกออกมาแล้วครับผม เห็นว่า ไอ้แน่นว่าเพิ่นออกมาวังหันนี่ อยู่ใกล้ๆ ร้านรับซื้อขี้ยางครับ มีก่อไผ่ เลี้ยวขวาลงไปว่าสันว่า ทางเข้ามีกอไผ่เลี้ยวขวาลงนะครับ ผมกับบ่ทันได้เห็นอยู่จักอยู่หม่องใดบุนี่ เดี๋ยวเริ่มหม่องใดว่ารับซื้อขี้ยางว่ะ ไปเนาะเนาะ ผมไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเนี่ย เหมือนแบบ เหมือนแบบหมาขึ้นเรือ หมาขี่เรือมองซ้ายมองขวาอย่างเดียวเลยตอนนี้ อุ้ยรถน้ำมัน นี่เขาขายน้ำมันให้ผมไหมเนี่ย ผมอยากซื้อน้ำมันนะ ไม่รู้ว่าเขาขายน้ำมันให้ป่ะ ปกติแกขายนะคันนี้ แกเปิดส่งให้เลยนะครับเพราะว่าเขาวิ่งเอง ว่าจะซื้อน้ำมันกลางทางไหม <laughs> เดี๋ยวนะ มองหา รถแมคโครอยู่ น่าจะยังไม่ถึง อันนี้ก็เราก็มาถึง แปลงนาตาชัยแล้วนะครับนี่คือนาตาชัยนะ ตาชัยที่เสียไปนะครับ ยายแก ทำนาปัง แกทำทุกปีนะครับแต่ปีนี้นี่ ไม่รู้ใคร ช่วยแกทำนะ ทุกปีก็จะเป็นตาชัยทำนะครับนี่แกปาดข้าวนาปัง อ๋อ ที่จริงผมก็อยากจะทำนะนาปังอ่ะมันมีที่ขายข้าวอยู่นะครับที่นี่มันมีที่ขายข้าวอยู่ เพราะว่ารถเราเกี่ยวเองใช่ไหมเราไม่ต้องไป ลำบากแล้วก็เดือดร้อนเรื่องหารถเกี่ยวไง นาก็ทำอยู่ครับนาทำ แต่ผม ไม่มีน้ำไง ต่อยลอยต่อยลอยไปยัง ต่อยลอยยังไม่ไปเลยเนี่ยต่อยลอยยังจอดรถอยู่เนี่ย ช่วยผมมองหาหน่อยทีมงานอยู่ไหน <laughs> ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีรถมาวิ่งกี่คัน แต่หลักๆแล้วก็รถของป๋าฮก2 คันนะครับ แล้วก็มีเจ้าต่อยเมื่อกี้ที่ผมบีบแตรใส่มันเมื่อกี้เนี่ย ต่อยสายหลอนนะครับ ตัวตึงแห่ง เดชอุดม ตัวตึงแห่งเมืองบัวงาม เดี๋ยวนะ มี อ๋อปุ๊บนี่ไงเจอแล้ว นี่ร้านรับซื้อขี้ยาง ลงซอยไหนวะเนี่ยมันมีซอยกอไผ่อยู่2 ซอย มันมีซอยนั้นนะครับ เดี๋ยว นี่รับซื้อขี้ยางครับ แต่ว่ามันมี ทางลงอยู่2 ทางเดี๋ยวผม กอไผ่ไหนวะ เนี่ยมันมีทางไปครับ โอ้นู่นเจอแล้ว เจอแมคโครแล้ว เดี๋ยวผมกลับรถก่อนนะพี่น้อง เอาละเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยแดดส่องตาครับ ทำไมแดดมันแรงครับวันนี้ เจอแมคโครแล้วครับแมคโครกำลังเดินลงรถ โอ้ย สงสารแต่เสียลีครับเสียลีไปหางานไว้ กี่ที่ต่อกี่ที่ก็โดนตัดราคาหมดเลย หลีถังจงเจริญเรา เห็นได้ข่าวว่า ไปดูงานที่ หนองม่วงก็ โดน อีกทีมงานหนึ่งครับ เข้ามาตัดราคาอีกโอ้ ผมจะพ้นไหมเนี่ย ตอนนี้เสียหลีก็เลยเคว้งเลย เดี๋ยวรอโรงงานบ้านบกครับ มารอดูงานบ้านบกกันว่าจะโดนอีกไหม เสียหลีได้งานมา 4-5 ที่นะครับแต่โดนหมดทุกที่เลย โคตรเซ็งเลย ปกติแล้ว ผมก็จะวิ่งอยู่กับแค่ป๋าฮกกับเสียหลีนะครับถ้าอยู่ที่บ้านที่อุบล ส่วนทีมงานอื่นก็มีชวนอยู่ครับอย่างทีมงาน เสียยุทธนะครับก็ ตอนนั้นลองซุยท่านก็ เรียกอยู่นะครับเรียกอยู่ ใช่เข้าทางนี้ไหมเนาะ เข้าถูกว่าล่ะ นู่นครับแมคโครเดินอยู่นู่นSK 045ครับ <laughs> ตัวจี๊ดเลย <coughs> งานเสียคันชิดก็เรียกอยู่ครับ เจ้าคันชิดก็เรียกผมอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่า เรา ยังไม่เคยไปวิ่งกับน้องมันนะคันชิดอะ แล้วก็รถดัม รถร่วมเขามีหลายคันด้วยนะครับ ผมก็เลยยัง ไม่ได้ไปวิ่งร่วมช่วยกัน นะครับ ถามว่าอยากไปวิ่งไหมก็อยากไปนะครับ อยากจะไปลองงานกับเท่าแก่ใหม่ไง ว่า งานเขาเยอะไหมนะครับ เพราะว่าเราจะได้ มีงานวิ่งนะครับ หลายๆที่นะครับ ถ้าจะบอกว่าเอาไว้เป็นตัวเลือกก็ว่าได้นะ แต่ว่าการเราเป็นรถร่วมอ่ะ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ เราไม่ใช่ว่า จะฝังตัวได้แต่ทีมเดียว นะครับ เพราะว่าเกิดว่าไม่มีงานเหมือนเสียหลีเนี่ยไม่มีงาน เหมือนปาฮกไม่มีงานอย่างเงี้ย มันก็ยัง พอได้ไปหาที่อื่นไปได้นะครับ นี่รถปาฮกก็มี2คันแค่นี้ครับ ก็มีผมปกติก็จะมีตาชัยครับ แต่พอตาชัยแกเสียไปแล้วเนี่ย รถแกก็ไม่มีใครขับนะครับ พอไม่มีใครขับ ก็ต้องจอดทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยแกจอดลูกชายแกเอาไปขับแล้วเอามาจอดอ่ะ ยังไม่ไอ้นี่เลย ยังไม่ถอดคอก ออกจากรถเลย คอกก็ยังอยู่อยู่เลยครับ คอกขนข้าวอ่ะ โอ้โคตรเสียดายสงสารรถแกเลย เรามาดูกันว่าเราจะ รอดพ้นจาก การจมไหมวันนี้ เพราะว่าผมดูเนื้อดินแล้ว ผิวดินยังชุ่มอยู่เลยครับพี่น้อง <laughs> หน้าดินยังเปียกๆอยู่เลย ไอเราไม่กลัวเท่าไหร่แล้วครับ สองคันนี้แหละเนี่ย จะได้ดึงกันหรือเปล่า มารอลุ้นกัน ว่าแมคโคร จะได้จิ้มตูดพวกเรากันไหม ผมก็คิดว่าผมไม่น่าจะรอดเหมือนกันแหละ ถ้าดินแบบเนี้ย ไม่ว่าจะแรงแค่ไหนก็ไม่น่าจะรอด มารอดูกันครับ ทางก็ไม่ใช่ว่ากว้างด้วย แคบ ทางแบบนี้ระวังปีนะครับ เวลารถหนักวิ่งนี่ ทางมันจะแตกออกด้านข้างนะ โอ้โห ดินยังเปียกอยู่เลยครับ มารอดูกันสิ ว่าจะเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็สีไพก็กำลัง เจรจากับเจ้าของนาอยู่ครับ นู่นแหละเจรจากันอยู่นู่นครับ ชีโบยชีเบกันอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะลงจอดตรงนี้ก่อนนี่ผมจะลงทุ่งนานี่มันมีที่ต่ำให้ลงอยู่ นะนี่ครับ จอดร่มๆก่อนแล้วกันแล้วค่อยปีนขึ้นใหม่ เรามันสายมุด ไม่ใช่ว่ามุดลงมาจมเลยล่ะ <laughs> ถอยเอาหัวมามุด ที่ แห้งๆร่มๆนะไม่ใช่ว่าข้างล่างเราเป็นน้ำซะล่ะ ฮะ มาดู ว่าจะวิ่งได้กันไหม วันนั้นก็บอกว่างานทอยงานทอยอย่างนี้แหละครับวิ่งไปวิ่งมาไม่ใช่งานทอยแล้วกลายเป็นทั้งวันเลย สวัสดีครับ โอ้ ยังคืออะไรส่งนี่ส่งผมอ่ะ ฮะ ตีทหาร
แม่นครับ
พ้นยังหรือว่าพัก พ้นปีหน้า พักบ่
แม่นครับ
พักเงาวะ
แปดมือครับ
8 มื้อเอาคือว่าได้อยู่แบบเงาๆคือหมู่ ลูกน้องอยู่กรุงเทพนั่น บ่เคยได้เข้าใกล้เข้ากรมเลย ตกใส
ร้อนเมืองครับ
ดอนเมือง FC ว่าซั่นว่าทหารพี่น้องทหาร ลูกหลานอยู่บ้านนี่แหละครับ
ติดตามเลยนะครับ
ติดทหาร ท่ออว่าซั่นว่า จังบ่บานนี่ นี่แหละชีวิตลูกผู้ชายมันจังสมบูรณ์แบบ แต่ก็บ่หนักดอกแม่นบ่ บ่ลำบากปานใดดอก ห้วยคือย่างไปไกลแท้เนาะบัดนี้เทบ่งใดเนาะ <laughs> คือย่างลงลึกไปเรื่อยแท้เนาะ สิบ่แอดแอดกันอยู่ในไหนานี่บ่ พ่อบ่นอนน้ำมันยังบ่ได้เติมมาบัดนี้พี่น้อง
มันจะเฉลย
บ่ได้เติมน้ำมันมาเด้น้ำมันตั้งแต่แล่นมืออยู่บ้านโนนใหญ่พุ่น แล่นอยู่โนนใหญ่เติม500เนาะ <laughs>
นั่นไงก็มา มันไม่
ว่า โทรมาหาเพิ่นเมื่อเช้านี่ เพิ่นว่าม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 าเร็วๆเร็วๆเพิ่นว่า กำลังสิย้ายรถออกว่าซั่น นี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:30 8:30ครับนี่ ไม่โกหกของจริง แล่นกันอยู่ซ้ำนี่แหละครับนี่ 2-3 คันต่อยพี่บ้าก็จักสิมาเอามาสายร้อน
แล้วร้อนไปประมาณบ่าย 2เนาะ
บ่
แม่นครับ
มันไปแล่นบ่าย 2มันไปแล่นเอาอีหยังบ่าย 2
เรียกรถเป็นแน่นั่นมันยักครับ
บ้านนี้อัน มือไปแล่นอยู่โน่นใหญ่นั่น ก็ไปบ่าย 2แล่น เอ้ยบ่แม่นไปบ่าย 2ไปบ่ายโมงไปฮอดหมู่จอดกินข้าวน้ำหมู่แล่นได้12เที่ยวเสีย โอ้ย ต่อยต่อยสนอก บ้านนี้หมู่เขาแล่นดินบุญได้ไปจอดอยู่ลานสร้างพ่อมาบุญมันเฮ็ดหยังบ่มือนั่น
แล่นดินแล้วว่าหิวข้าวแห้งหิวข้าวแห้งว่าซั่น
เออ
รถหลีกแล้วก็ท่านรถออกได้ไปอาลาเลย
เออ โอ้
8 เที่ยวบ่มื้อเช้า
ปีนี้ก็งานบ่หลายแต่ว่าหารถดำแล่นร่วมยาก โคตรแปลกเลยพี่น้อง เสี่ยขวัญก็สิเดินทางไป
เมืองนอก นครบัวงาม
ไออิสราเอลมื้อนี้16เนาะ
7
มื้อนี้17แล้วบ่
เพิ่นว่าไป
ไป17เสี่ยขวัญน่าจะไป17บิน18น่าจะไปลงไปกรุงเทพก่อนเราไปเช็คอิน18ยามมื้อเช้า พอเห็นว่าบิน18แต่น่าจะลงไปมื้ออื่นเนาะ ลงเทพมื้ออื่นนะครับ นครบัวงามไอ้คันเขียวนะครับ JO7 นะครับ ที่เสี่ยตินมาขึ้นนั่งนำแล้วก็ไปแล่นนำอยู่งานคาราบาว เสี่ยขวัญก็ทำการจอดครับน่าสิจอดยาวอ่ะ 2-3 ปีพุ่นละจอดอ่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ขายเด้ เสี่ยตินไปทำท่าขอซื้อเพิ่นบ่ขายรถคันนั้น
พ่อเฒ่าเพิ่นบ่ให้ขาย
เออ ที่จริงก็ขายไปก็เสียดายรถ
แม่นครับ
จอดไว้รถบ่เสียดอกรถนั่นบ่เน่าบ่บูดดอก จอดที่ในบ้านร้างจอดไว้ดีๆนี่ เต็มที่ก็ขี้ฝุ่นเกาะ บ่สนิมบ่กินพร้อมนะครับก็ขอให้น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยถึงอิสราเอลโดยราบรื่นครับ แล้วก็ขอให้ทำงานได้เงินได้ทองกลับคืนมาบ้าน 3 ปีว่าซั่นว่าไป 3 ปีเอาก็มาลุ้นกันครับ อันนี้ก็ติดทหารอยู่ท่ออได้พัก กลับมาพักปกติตะกี้ก็นี่แหละเฟียอยู่นำบ้านเฮานี่แหละนี่แหละชีวิตลูกผู้ชายครับ มันก็ต้องมีแบบนี้แหละ ถ้าบ่ถืกทหารก็บวช
แม่นครับ
แต่ว่าก่อนไปทหารก็พากันบวช บวชก็จั่งไป ผู้ลางคนก็ไปแล้วก็จั่งกลับมาบวช เอาเดี๋ยวมาถ้าเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าทีมงานเฮาสิออกหมู่หรือออกจ่า เพราะว่าผมเบิ่งสภาพหน้าดินแล้ว ดินบ่ทันแห้งปานใด โซนนี่นะครับ ก็บ่ได้อยู่ไกลบ้านครับ จากบ้าน ออกจากบ้านมานี่ก็ประมาณ 3 โล 4 โลนะครับ ตอนนี้โอ้ย พุ่น มองไปเบิ่งงานกันพุ่น อยู่หัวนาพุ่นครับ จักสิได้บ่ได้เด้อ ถ้าเบิ่งกันเอานะครับผม เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC นะครับ มาถึงบ่อดินแล้วนะครับ จอดอินดี้เฮา โอ้ ตามหาทีมงานรถดินจนเจอแล้ว ก็อยู่บ่ได้อยู่ไกลถนนใหญ่ดอก แนมเห็นพอดี แต่ว่าสภาพดินนี่ยังเปียกๆอยู่เลยครับ โอ้ น้ำมันพอบ่เนาะ เนาะ ออกทำงานกันหน่อย จอดนานไม่ดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ